สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจในวงการ k-pop นะครับ และในคลิปนี้เองเราก็จะมาพูดถึงสาวๆ วง IVE กันนะครับ ในเร็วๆนี้นะครับวง IVE นั้นเนี่ยก็จะกลับมาคัมแบ็กอีกครั้งนะครับกับอัลบั้มชุดใหม่ที่เป็นซิงเกิลอัลบั้มชุดที่สองนะครับของพวกเธอที่มีชื่อว่า Love Dive นั่นเอง ในตอนนี้นะครับก็ได้มีการทยอยปล่อยรูปคอนเซปต์ออกมาให้พวกเรานั้นได้ติดตามกันแล้ว และก็ให้แฟนๆนั้นได้คาดเดานะครับว่าการกลับมาครั้งนี้ของพวกเธอนั้นเนี่ยจะมาในรูปแบบคอนเซปต์ไหน และรูปคอนเซปต์แรกนะครับเป็น concept photo เซตแรกที่ปล่อยออกมานั้นเนี่ยก็ทยอยปล่อยออกมาของ member ทีละคู่นะครับในคู่แรกนั้นเนี่ยก็ได้มีการปล่อยออกมาของวอนยองแล้วก็ลิสนั่นเอง ตามมาด้วยอีกหนึ่งคู่นะครับนั่นก็คือพี่ใหญ่ของวงอย่างกาอึนแล้วก็น้องเล็กสุดของวงอย่างอีซอและก็ตามมาด้วยสองสมาชิกคนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือยูจินแล้วก็เรนั่นเองแถมในครั้งนี้เนี่ยก็ได้มีการปล่อยคอนเซปต์แบบ photo เซตแรกที่เป็นแบบรวมกลุ่มของทั้งวงมาอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าปล่อยออกมาให้แฟนๆนั้นเนี่ยได้ลุ้นแล้วก็คาดเดากัน ซึ่งในตัว concept photo เซตแรกนี่นะครับเป็นเซตที่สวยมากๆเลยสาวๆแต่ละคนนั้นนะครับมาในลุคของชุดนักเรียนที่มีการผูกไทสีแดง ซึ่งหลายๆคนนั้นก็คาดกันว่าสีแดงนี่อาจจะเป็นสีประจำกลุ่ม หรือว่าอาจจะเป็นสีประจำวงของ IVE หรือเปล่า เพราะว่าตั้งแต่เดบิวต์มานั้นก็ดูเหมือนว่าพวกเธอจะ keep สีแดงกันหนักมากๆ และในการคัมแบ็กครั้งที่สองนี้ก็ยังมีสีแดงเป็นส่วนประกอบที่สำคัญนั่นก็คือเน็กไทของทุกคนนะครับใส่สีแดงเหมือนกันและยังเป็นเน็กไทเหมือนกันอีกด้วย ทั้ง หก คนนะครับมาในลุคของนักเรียนที่ดูเป็นคุณหนูมากๆ ดูเป็นลูกคุณหนูคนรวยมากๆเลยนะครับที่เข้ามาเรียนในโรงเรียนนานาชาติ และดูเหมือนว่าในคอนเซปต์นี้นะครับก็จะเป็นโรงเรียนของเจ้าหญิงโดยเฉพาะเลย แต่ละคนนั้นเนี่ยสวมใส่มงกุฎนะครับและก็ยังมีเครื่องประดับที่เต็มไปด้วยเพชรมากมายเรียกได้ว่าเป็นชุดนักเรียนที่ดูไฮโซแล้วก็หรูหรามากๆ แถมยังเหมาะกับสมาชิกแต่ละคนมากๆนะครับ concept photo ในเซตแรกเนี่ยแฟนๆก็ชื่นชมสไตลิสต์แล้วก็ทีมงาน costume กันมากๆเลย ที่จัดชุดออกมาให้สมาชิกแต่ละคนเนี่ยได้ลงตัวแล้วก็สวยงามกันมากๆ อย่างวอนยองนะครับเธอก็มาในลุคของเด็กสาวผมแกละที่ใส่มงกุฎอยู่ตรงกลางนะครับพร้อมกับเครื่องประดับที่อยู่ตรงเอวเล็กๆของน้องนะครับส่งให้วอนยองเนี่ยดูหุ่นดีมากๆเลย และคนต่อมานะครับนั่นก็คือเรนั่นเอง สาวญี่ปุ่นของเรานะครับก็มากับผมสั้นสุดชิคแล้วก็ดูดื้อมากๆลุคนี้เนี่ยแฟนๆหลายๆคนก็บอกว่าเรนั้นดูเหมือนเจ้าหญิงที่ซนมากๆ แล้วก็ดื้อมากๆนะครับเธอนั้นเนี่ยพร้อมที่จะหนีออกโรงเรียนไปเที่ยวอยู่ตลอดเวลาเลย และลุคนี้เนี่ยก็ทำให้เรนั้นเนี่ยดูสวยมากขึ้นอีกด้วย และอย่างคนต่อไปนะครับนั่นก็คือกาอึนพี่ใหญ่ของวงนะครับกาอึนกับการคัมแบ็กครั้งนี้เธอมาพร้อมกับลุคใหม่ด้วยผมสั้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็เป็นผมสีเดียวไม่ได้มีการย้อมปลายผมเหมือนกับตอนเดบิวต์ด้วย เอ็ม วี เพลง ELEVEN แล้วนะครับครั้งนี้กาอึนมากับผมสั้นแบบใหม่ที่หลายๆคนนั้นเนี่ยอาจจะจำหน้ากาอึนได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าไม่ได้มีผมยาวเนี่ยซ้ำกับอีซอที่หลายๆคนก็บอกว่าหน้าสองคนนี้เนี่ยเหมือนกันราวกับเป็นฝาแฝดเลย มากันต่อที่สมาชิกคนต่อไปนะครับนั่นก็คือน้องเล็กอีซอนั่นเอง น้องเล็กอีซอของเรานะครับดูเหมือนว่าเธอนั้นจะมาด้วยชุดเอี้ยมกระโปรงที่มีเครื่องประดับเนี่ยอยู่ตรงสายที่คาดระหว่างไหล่ลงมาที่กระโปรงนะครับซึ่งก็ประดับไปด้วยเพชรมากมายเลยแถมยังสวมใส่มงกุฎที่สวยม มากๆรับกับรูปหน้าของน้องเล็กอีซอที่ดีมากๆอีกด้วยนะครับแฟนๆเนี่ยก็ชื่นชมความ visual ของอีซอมากๆว่าเธอนั้นเนี่ยเป็นเด็กน้อยที่อายุยังไม่มากแต่ว่าความสวยแล้วก็ออร่า visual ของเธอนั้นเนี่ยปังมากๆเลยนะครับสู้กับรุ่นพี่ในวงเนี่ยได้ดีมากๆเลยมากันต่อที่สมาชิกคนต่อไปนะครับนั่นก็คือลิสนั่นเองลิสนะครับในการคัมแบ็กครั้งนี้เธอก็มากับลุคผมบลอนด์แต่ว่าไม่ใช่สีผมเดิมนะครับดูเหมือนว่าลิสนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนสีผมใหม่นะครับมีการแซมสีชมพูเข้ามาด้วยนะครับถ้าหากว่าใครเนี่ยสังเกตดูดีๆลิสนั้นเนี่ยจะมีการไฮไลท์สีผมสีชมพูบลอนด์เนี่ยเสริมเข้ามาด้วยนะครับซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ของลิสจากเดิมที่เดบิวต์มาด้วยผมบลอนด์เนี่ยให้ดูมีอะไรมากขึ้นให้ดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับแล้วก็ยังสวยเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยสำหรับสาวลิสของเราและสำหรับสมาชิกคนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือยูจินนั่นเองยูจินนะครับมาในลุคที่ fierce มากๆแล้วก็ดูโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ว่าก็ยังคงความเท่ตามสไตล์ของยูจินนะครับโดยเฉพาะชุดของเธอนั้นเนี่ยดูเซ็กซี่ดูเปรี้ยวมากๆเลยนะครับแถมยูจินนั้นเนี่ยก็ยังคงโพสท่าได้ดีมากๆส่งผ่าน inner ของเธอออกมาเนี่ยแล้วพอมาบวกกับ costume ต่างๆเนี่ยมันยิ่งส่งให้ออร่ากระจายออกมาแล้วและก็ดูโดดเด่นมากๆเลยนะครับทั้งหกคนเนี่ยเมื่อมายืนรวมกันในเฟรมเดียวในรูปรวมเนี่ยทรงพลังมากๆเลยเหมือนกับว่าองค์หญิงทั้งหกคนเนี่ยกำลังมารวมตัวกันและก็จะเดินเข้าไปในโรงเรียนนานาชาติแห่งนี้นะครับสำหรับ concept photo เซตแรกนี้นะครับก็เป็นเซตที่สวยมากๆแฟนๆเนี่ยดีใจกันมากๆเลยที่สาวๆนั้นเปลี่ยนสไตล์จากเพลง ELEVEN มาในอัลบั้ม Love Dive กับเพลงใหม่นี้เนี่ยได้ปังมากๆเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้มีการปล่อย concept photo ออกมาเพียงเท่านั้นนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีการปล่อยตัว Dear Cupid นะครับเป็น Love Dive Promotion Video ออกมาให้แฟนๆนั้นเนี่ยได้รับชมกันด้วยเป็นวิดีโอความยาวหนึ่งนาทียี่สิบห้าวินาทีนะครับที่เปิดเผยให้เห็นอะไรบางอย่างเนี่ยกับการคัมแบ็กครั้งนี้มากขึ้นซึ่งหลายๆคนนะครับก็คาดเดากันว่าเพลงที่ใช้ประกอบคลิปนี้นั้นจะเป็นเพลงคัมแบ็กของสาวๆหรือเปล่าเพราะดูเหมือนว่า Dear Cupid นั้นจะเป็นเหมือนชื่อเพลงในการใช้เป็นเพลง title การคัมแบ็กครั้งนี้นะครับถ้าหากว่าทำนองของเพลงนี้เป็นเพลงเดบิวต์จริงๆมันปังมากๆเลยนะครับมันมีความอินเตอร์มากๆแล้วก็ดูมีคอนเซปต์ดูมีแนวเพลงที่เปลี่ยนสไตล์ไปจากเพลง ELEVEN เนี่ยมากมายเลยแฟนๆเนี่ยตื่นเต้นกันมากๆเลยนะครับเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยมันดูอินเตอร์มากขึ้นจนหลายๆคนนั้นบอกว่าดูเหมือนว่าพวกเธอนั้นเนี่ยกำลังเป็นลูกสาวหรือว่าเป็นน้องสาวของอาริอาน่ากรานเด้เลยนะครับซึ่งถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเพลงนี้เนี่ยอาจจะตกแฟนอินเตอร์ได้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยหลายคนหลายเท่าเลยนะครับยังไงก็ตามนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูตัว Dear Cupid Love Dive Promotion เนี่ยก็อย่าลืมเข้าไปดูตัววิดีโอตัวนี้แล้วก็ลองมาพูดคุยลองมาวิเคราะห์กันที่คลิปนี้นะครับว่าเพลงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพลง title ที่สาวๆจะใช้ในการคัมแบ็กครั้งนี้จริงๆหรือเปล่าและถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยทุกคนชอบกันไหมนะครับรวมไปถึง concept photo เซตแรกที่ปล่อยออกมานั้นเนี่ยใครได้ดูรูปแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับเรานั้นเนี่ยเราชอบ มากๆเพราะเป็นคอนเซปต์ที่แปลกใหม่แล้วก็มีสไตล์ที่แตกต่างไปจากการเดบิวต์อย่างเพลง ELEVEN เนี่ยสิ้นเชิงเลยนะครับและในตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีการปล่อยมาเพียงแค่ concept photo เซตแรกนะครับล่าสุดนี้ก็ได้มีการปล่อย concept photo เซตที่สองมาแล้วซึ่งก็เป็นสมาชิกคู่แรกนะครับนั่นก็คือวอนยองแล้วก็ลิสนั่นเองใน concept photo เซตที่สองซึ่งก็มีความแตกต่างไปจาก concept photo เซตแรกเนี่ยอย่างสิ้นเชิงเลยแฟนๆเนี่ยก็เริ่มสับสนกันแล้วนะครับว่าสาวๆนั้นเนี่ยจะคัมแบ็กมาในคอนเซปต์แบบไหนกันแน่แถมยังตื่นเต้นกันมากๆเลยเพราะว่ารูปเซตที่สองนั้นเนี่ยก็ดีงามมากๆเช่นกันแถมสไตล์ของรูปเซตที่สองนั้นเนี่ยก็มีความเป็นการ์ตูนมีความไซไฟมีความเหนือจินตนาการเพิ่มมากขึ้นมันกับสาวๆนั้นเนี่ยกำลังเป็นแม่มดหรือว่าเป็นเซเลอร์มูนยังไงอย่างนั้นเลยนะครับยังไงใครที่ได้ดูรูปแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับและสำหรับ photo เซตที่สองเนี่ยเราจะนำเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังยังไงก็รอติดตามกันไว้ด้วยนะครับและในเร็วๆนี้ก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับการคัมแบ็กครั้งใหม่ของสาวๆวง IVE กันด้วยนะครับทุกคนถ้าหากว่ามีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับการคัมแบ็กครั้งนี้ของ IVE เนี่ยเราจะรีบนำมาทำคลิปเล่าให้กับทุกคนฟังพร้อมกับชวนทุกคนมาพูดคุยกันแบบนี้อย่างแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง OMK KPOP ไว้ด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ใครที่เป็นแฟนคลับของ IVE เนี่ยอยากแชร์ก็รบกวนช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับทุกคนเนี่ยได้ไปร่วมฟังแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ